พี่บอกแล้ว แล้วแต่วาสนา ส่วนตัวน้องยาสิบหกย่อนย่อน เปลือยกายล่อนจนล้องคิ้วโป่งสิ้นดี ผิดกับ เดี๋ยวนี้ สวยจนพี่อดใจ ไม่ไหว <laughs> สวัสดีครับผม ปาด ในยังมาฝากมาตอนนี้พ่อยแม่ เอาคือเป็กดูแท้ อีจักบังกันนะ บ่แม่นพอกินข้าวแซ่บนี่ แก่ยืงพี่น้องครับ เอ็นแก้วนะครับ อยู่ที่ตรงใด ตรงตัวเดียวอันเดียวนั่นเองนะครับ แซ่บๆพี่น้อง เดึกแล้วพี่น้องครับ โอ้ โห อืม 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 น้ำซุป โอ้ ลำแต่แต่หนึ่ง สวัสดีครับผม ยังไม่ได้จบ โอ้ขักขาดขนาดเลยพี่น้องครับ นี่ นี่ครับ โอ้ย แก้วเพียคมๆ เหมือน อ้าว ข้าวเหนียวนวลพี่น้องครับ โอ้ มาแม่นางมา นี่ครับ อือหือ ถึงพี่น้องครับผม เด้งๆนี่ ไฟส่อง อืม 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 เบิดไปแล้วสองสองชิ้นพี่น้อง ชิ้นนี้คือใหญ่เด้อ พี่น้อง ชิ้นละยี่สิบเองพี่น้องครับ คุ้มค่าครับ โอ้เปีย ผักแพรว แจ่วแซ่บ ผมเฮ็ดเองนี่น้อง บ่ได้แจ่วน้อยคนมาก อืม อ่า โอ้ ได้สองบังอยู่เลยพี่น้องครับแซ่บ เนาะ อืม อืม แจ่วแซ่บ อืม โอ้ข้าวเหนียวฮ้อนคือเก่า อืม งามครับ ไปปลูกขายนะพี่น้อง ผักชีหอม ว้า ข้าวฮ้อน ข้าวห้าบาทนึงพี่น้องครับ บ่มาหลาย อืม อืม นุ่มพี่น้องครับเอ็น อืม นี่พี่น้องครับ แนวเนี่ย งามครับ สุก เปื่อยดี หอม อืม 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 <coughs> อ๋อ อืม ตั้งกล้องไก่ยังไง อืม อืม ผักชีหอม พี่น้องครับ เหลืออันเดียว เพื่อพี่เพื่อน้องซะ เบิดละ อืม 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 ก็เหมือนเอ็นแก้วเลยพี่น้องนะ คล้ายๆกันเป็นเนื้อเอ็น แซ่บ พอข้าวพี่น้องครับหอมๆ กรุบๆแซ่บ อืม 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 ครับพี่น้องครับผม แซ่บ อ่า อ่า สามถุ่มคือเก่าพี่น้องครับผม ผมบ่เน้นเข้า เลิกแล้วพี่น้องครับ แต่นี่ก็สิไปย่อยมื้ออื่นพุ่นละ เอาไปเก็บไว้ในพุงเนี่ยพี่น้องครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ยามหลับยามนอน มา เฮ็ดคลิปน้องว่าเวลาผมก็ กลางเว้นนะครับก็ครับจะแท็กทั้งเบิดเบิดมือเบิดเว้นนะพี่น้องเนาะ สิปีกมาเฮ็ดก็ เคิกนะครับพี่น้องก็เสียเวลาไป สองสาม ชั่วโมงนะครับเผลอๆสี่ชั่วโมง ที่จะสิได้เฮ็ดคลิป ก็คือแล่นเนี่ยเต็มวันไปเลยแล้วก็เลิกทีเดียวแล้วก็ยังมาจัดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมก็สร้างรายได้จาก เอ่อ ขับแท็กนี่ได้หลายกว่านะฮะพี่น้อง เพราะว่าซับสไครบ์ผมก็บ่ทันได้หลายเนาะพี่น้องเนาะถือว่ายังเป็น อ่าน้องใหม่แล้วก็ช่องใหม่นั่นเองนะครับ อืม เมื่อใดถ้า ช่องเติบโตนะพี่น้องผมก็จะ ไปทำคลิปให้พี่น้องชมเต็มแม็กเลย ที่ตจวกันเลยนะครับ ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องแต่ก็ไม่เสมอไปนะ ดีไม่แห้งพี่น้องครับ แล้วก็แม่นางน้ำขอบคุณครับ โอกาสหน้าพี่จะมาขอแต่ง สาวผักแห่ง อยุธเอธยา